ไป
น้องเหนื่อย น้องหงุดหงิด
นี่ก็แถมน้องเจ็บด้วย
สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตก ฝนเพิ่งจะตกในรอบหลายหลายเดือนเลย อันนี้ตกแรงสุดแล้ว แต่ก็ไม่แรงมากค่ะ
สิงสิง
ก็ได้พา
กินน้ำ
สมาชิกมาเก็บมะม่วง มะม่วงตอนนี้ช่วงนี้กำลังร่วงนะคะ เพราะว่าเริ่มทยอยสุกกันแล้วทุกสายพันธุ์ วันนี้มากับสิงห์ด้วย สิงห์คือหมาอยู่ที่บ้านนะคะ น้องสิงห์ สิงห์ สิงห์
สิงห์
แล้วก็น้องตันหลานชายสุดที่รัก มาเก็บมะม่วงกัน เห็นไหมนี่
สิงห์
เล่นกับหมาอยู่นั่นแหละพี่ตั้นอะ ฝนตกมะม่วง อันนี้เขาเรียกว่ามะม่วงกะล่อนนะคะ สามารถกินเปลือกได้
อุ๊ย
หอมด้วย
ลูกสุก
ใช่ หอม เหลืองมาก
ป้า
เออ ใส่เลยไม่เป็นไร อันนี้มันกินได้ เราใช้มีดปาด เวลากินก็คือใช้มีด
นี่นี่นี่
ล้างแล้วก็ใช้มีดปาดใช่
อีกลูกแล้ว
นั่น อยู่ข้างล่าง ข้างล่างก็มี นู่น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 โอ้ ร่วงลงไปข้างล่างเต็มเลย ระวังตกคูด้วยเพิ่น ค่อยๆลงนะ
เดี๋ยวว่ะ อุ้ย ตรงนี้
เออ เยอะเลย ป๊าด อยู่คูข้างล่าง เต็มเลย มันกิ่งลงไปข้างล่างหมดเลย
ไม่เอา นี่ต้องไม่ลงไปเอา
ป้าจะลงเอง
ตรงนี้ว่ะ
เก็บจากข้างล่าง เก็บจากข้างล่าง ไหนป้าลงก่อน ไหนป้าจะลงก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยขึ้นมาเก็บข้างบน ป้าจะลงไปข้างล่างก่อน มันตกลงไปในหนอง เดี๋ยวหลบ จับข่อยในเด้อ จับข่อยไว้ในเด้อ พ่อใหญ่มา
ก็เดี๋ยวตั้นก็จะลงไปด้วย
เออ เดี๋ยวให้ป้าลงก่อนไง เอามา
แล้วก็ตอนนี้เหมือนสิงห์ระแวงมากเลยใช่ไหม
เออ โอ้ย อย่าเหยียบมะม่วงเขานะ ค่อยๆลงนะ
อย่า
โอ้ย สิงห์ อย่าเหยียบมะม่วงค่อย
อ๋อ
อ่ะ ลงมาได้แล้วใช่ไหม
อ๋อ น้อง
อุ้ย เต็มเลยพี่ตั้นข้างล่างอ่ะ เร็วๆๆๆ เก็บ
เอ้ย ตั้นเจอลูกนี้ว่ะ โคตร
เออ นั่นแหละ มันเยอะ มันเยอะ
โคตรสวย
โอ้ย มันกลิ้งลงมาข้างล่างหมดเลยพี่ตั้น
เออ ใช่ มาก
ขี่รถมาเก็บนี่ ตรงนี้ประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ จากบ้าน <laughs> ประมาณ 4 กิโลเมตร 3 กิโลเมตรกว่า
ดมก่อน ดมก่อน
อันนี้เป็นที่นาญาติๆแถวบ้านค่ะ เป็นญาติกัน
มาค่ะ
ป้าจะเอาเอง ตรงนั้นมันไกล ตัวเองไปเก็บข้างบนนู่นน่ะ นี่นะ ข้างบน เห็นไหม
เนี่ย อ๋อ
อยู่ในกอหญ้า อยู่ในกอหญ้าก็มี เห็นไหมนี่
สิง
พี่โอ้ย มีแต่หน่วยงามๆ พี่ตั้น ต้นนี้อร่อยมากเลยนะ ป้าจะบอก ต้นนี้มันอร่อยมาก เก็บเดี๋ยวเอาไปกิน หอม ดูดิ พอมันอยู่รวมๆ กันมันก็จะหอม
สิงห์อย่านะ
เอาเก็บเลย จะขึ้นข้างบนแล้ว
นี่สิงห์อย่าเหยียบมะม่วงฉันนะ อ๋อ น้องนอน
เอา เออ มันไม่สวยลูกนั้น ไป ขึ้นข้างบน พี่ตั้นวิ่งขึ้นข้างบน
ทำไม
ขึ้นได้ไหม ขึ้น เออ ขึ้นไป ขึ้นได้ไหม ขึ้นที่เดิมสิ เธอไปขึ้นทำไมตรงนั้นล่ะครับ ตรงที่ป้าพาลงอ่ะ ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ ตรงนั้นมันชัน เออ ป้าเก็บเอาตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ยังเยอะเลย
เออ เก็บไว้ เก็บกองไว้ เดี๋ยวขึ้นไป โอ้ย ดูอันนี้มันกองอยู่ตรงนี้เลยสามลูก มะม่วงกะล่อนค่ะ หอมหอม อันนี้กินเปลือกได้ อู้ ทำไมลูกใหญ่จังเลย ดูดิ
เออ
อู้ ไม่
วันนี้เราน่าจะขายได้ 40 50
เขาไม่ค่อยซื้อหรอก มะม่วงมันออกเยอะ เราเอาไปแจกคนเฒ่าคนแก่ได้อยู่
แล้วก็คนยากไร้
เออ ป้าจะ วันนี้ก็คือเก็บไปก็จะเอาไปฝากผู้เฒ่าผู้แก่ ยกตะกร้าให้ป้าหน่อยดิ เอาขึ้นไปข้างบนอะ เออ เดี๋ยวป้าขึ้นไม่ได้ ไม่เป็นไร ป้าขึ้นเอง อึ๊บ
ตรงนี้มี
ครับ เก็บเลย
เยอะเลย
ฝนตกมันก็จะ
เดี๋ยวไป แต่ต้องขอฝากเสื้อกันหนาว
ได้ครับ
แต่เริ่มร้อนแล้ว
ได้ครับ
เฮ้ย สิงห์มันทำอะไร
เราจะได้เต็มตะกร้าแน่นอนเลย พี่ตั้นวันนี้เนาะ
วันนี้เราน่าจะได้ครบ 100 ลูกนะวันนี้
ได้แน่เลย ดูดิ มีแต่ลูกใหญ่ๆ รีบเก็บเอาแล้ว เดี๋ยวคนมา
ก็เดี๋ยว
มันสวย
แล้วก็เดี๋ยวตั้นจะดูด้วยว่าตรงไหน
อุ้ย หอมหอม
แล้วก็เดี๋ยวตั้นจะ
พี่ตั้นมาดมให้ดูหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาดมดูลูกนี้ให้หน่อยแป๊บเดียว ว่ามันหอมไหม
หอม
เดี๋ยวใส่ดมไหม
หอม
หอมมากไหม ไป ต่อออนซอนเนาะ เต็มเลย โอ้โห
อันนี้ต้องเจอก่อนใช่ไหม
มีแต่ลูกใหญ่ๆ เลย สุดยอดมาก
ตั้นเหรอ
ครับ นี่แหละสมัยป้าเป็นเด็กๆอ่ะ เวลาฝนตก ก็จะรีบมาเก็บมะม่วงสุกแบบนี้เลย นั่นไงพี่ตั้นลูกนึง
ไหนวะ
ลูกเบ้อเร่อเลยหนูไม่เห็นเหรอ
ไหนอะ
เนี่ย
อ้าวเฮ้ย
<laughs>
ไหนดมก่อน
ถ้ามันไม่สุกไม่งอมมันจะไม่ค่อยหอม แต่ถ้ามันงอมเหมือนลูกเหลืองๆมันจะหอม
ก็หอม แล้วก็หอมอยู่นะ
หอมหอมอยู่แต่มันจะไม่หอมมากเหมือนอันนี้นะเก็บต่อเก็บต่อ
แล้วก็แถวเนี้ยคือมันจะมีหนาม
อู้ได้เยอะแล้วค่ะ เป็นมะม่วงอร่อยมากเลย เอาเล่นกับหมาอีกแล้ว
ไม่นี่ก็แต่ตั้งแค่เรียกน้องมานี่ แล้วก็เผื่อในนั้นมันมีหมาป่า
เดี๋ยวเริ่มมาเก็บเราจะได้ไปต่อที่อื่น จะพาไปชมทุ่งชมสวนชมโคกชมป่าที่อื่น
เออแล้วก็เหมือนน้องก็น่ารักเหมือนกันนะ
น้องก็ต้องน่ารักอยู่แล้วสิ
เราก็จะตั้งขอซื้อได้ไหม
แล้วเก็บแล้ว
น้องซื้อ แล้วก็รับไปเอจะขายน้องกี่บาท
ไม่ขายหรอกยกให้ ถ้ารักมันจริงอ่ะ
บ้าไปเอนี่ตรงนี้แมลงสาบเต็มเลย
เออ ก็ระวังหน่อย เก็บให้มันหมดแล้วก็ไปละ
นี่ใกล้จะเต็มแล้ว
ครับ
ป้าไปมันกิ้งมาอยู่ตรงนี้เลย กิ้งอยู่ตรงนี้
บรรยากาศ อันนี้ก็จะเป็นป่าเก็บเห็ดเหมือนกันนะคะ นาตัวเองก็จะอยู่ตรงนู้น
ป้าเอ ลูกนี้ยังหอมเลย
เออ มันสุกเยอะเหรอ มันเหลืองไหม
เหลืองอยู่เหลืองอยู่
อันนี้ก็จะเป็นป่าเก็บเห็ด
เอา สิงหาย
สมัยวัยเด็ก เดี๋ยวมันก็มา มันหมดหรือยังเนี่ย
สิง
มะม่วงนะเก็บหมดหรือยัง
สิง
จะได้ไปต่อหรือยัง มันยังบ่หมดได้พี่ตั้น
สิง
ยังกับเก็บเห็ดเลย
สิง
หอมมาก เป็นมะม่วงที่ มีกลิ่นหอม
หายไปไหนวะ นี่
เขาเรียกว่ามะม่วงกะล่อน อันนี้หอม หอมจริง หอมจัง หอมจริง หอมจัง ดมดู
หอม อ๋อสิงอยู่นั่นไง
เออ เดี๋ยวเขาก็มา
สิง
อุ้ย
มาหาที่หน่อย
วาย อันนี้ตัว พี่ตั้น อันนี้ตัวกระรอกมันกินแน่เลย นี่เห็นไหม แอบมากินก่อน ฟัน
ไป รีบเสด็จออกก่อน เสด็จ เสด็จ
อุ้ย อันนี้กระรอกกินเต็มเลย
เสด็จ เสด็จ
ทำไมกระรอกชอบมากินเนี่ย อันนี้ก็กิน
ป้าเอดูสิงดิ
พุ้นนะ พี่ตั้นเป็นอีหยังบ่อนพุ้นนะ เห็นบ่
ปลา
อยู่ในน้ำบักใหญ่หนึ่ง
ปลา ปลา ปลา
มันทำไมใหญ่น่ากลัวจังเลยวะ กลัวเนี่ย
มันคือปลาปิรันย่าป้าเอ
กลัวนะเนี่ย ปลาปิรันย่ามันกินคนเด้อ เธอว่าจังไหน หมดแล้ว
ไป
หมดยัง
ไป อุ๊ย วันนี้เราได้เยอะ
เยอะมาก
ไม่เหมือนเมื่อวานเลย
<laughs>
น้อยน้อย
สรุปนี่คือได้มะม่วงเกือบเต็มตะกร้า มะม่วงกะล่อนหอม หอม โอ้โห ลูกนี้แบบหอมมาก ชื่นใจมาก สุดๆ สุดๆ
มาหันมาทางตั้นน่ะ
หอมไหม หอมเยอะไหม
หอมเยอะ
<laughs>
มีปลวกว่ะ
เอาไม่เป็นไร ป้าจะเอาไปล้างอยู่
ไป สิงกลับ
ป้า เสร็จสิ้นภารกิจต้นนี้แล้ว เราจะไปต่อแล้ว
กดยัง